สวัสดีครับชาวพอยแบงค์ทุกคนอยู่กับผม 1MoSt วันนี้ผมก็จะพา 1MoSt ไป war clan นะครับผม เดี๋ยวผมไปนี่แหละ ดูยาว
ผมดูให้ผมดูเอาให้
Okay, let's go.
บีให้
ต้องมีคนดูเชื่อมหนึ่งอ่ะให้เชื่อมมาง่าย L หนึ่งหน้า L หนึ่ง
ดูกลางให้อยู่ดูกลางให้อยู่
L L L L
อืม
โอ้ย
โอ้ยยาวยาวหลุดพี่ยาวหลุด
ตาย
กลางตัวหนึ่งนะ ปล่อย A แล้วนะ L จะขึ้น L จะขึ้น L จะขึ้น L ขึ้นไปแล้ว
สวย สวยสวย
L ตาย
ตัวหนึ่งน่าจะอยู่เอว่ะพี่ผมว่า
Bomb has been planted.
วางเอ
อยู่เคาน์เตอร์
เคาน์เตอร์ใช่ปะ
อืม
เฮ้ยมาเปลี่ยนแม็กก่อนต่อมามันมีโอ
หลังนี้ละ
โอ้โห อยู่ตรงเคาน์เตอร์หลัง A เลย
หลังเอพี่น่าจะหลังเอ
โอ้โดนยิงอ่ะโดนยิงข้างหลังอ่ะ
Bomb defused.
สวย
มันมองปิดมุมมันเองนะ
ดูเอให้
ผมพาละ บอกเลยตอนนี้พี่มอสจะไม่มีวันตายเดี๋ยวผมจะปกป้องพี่
เฮ้ย
พี่อยู่ไหนเนี่ย
อยู่กลางอยู่กลางอยู่
อ๋อผมอยู่ยาว
เล่นเลยเล่นเลย
ยาวมาหนึ่ง
เยอะปะเยอะบอกนะ
น่าจะตัวเดียวพี่
สวย
สวย
เฮ้ยสวยไม่ต้องทำอะไรเลย
L L
ไม่ต้องทำอะไร
เฮ้ย
เฮ้ยสวยไม่ต้องทำอะไรเลย โอ้โห
พี่
<laughs> แต่ไม่ต้องทำอะไรเลยตอนนี้
Mission success.
ที่โลอ่ะ
Okay, let's go.
เฮ้ยกูดูยาวนี่หว่าโอ้ หลอนนี่
โอ้เอาคืนเอาคืน
L Y
L พี่ L
L Y ขึ้นเลยขึ้นเลยขึ้นเลย เสียงมันโดดอ่ะ
อุ้ยเจ็บมากโดนระเบิด
เหมือน A จะเข้า
ตายแล้วไป
A จะเข้า A จะเข้า A เข้า
เฮ้ย ยาวตาย
เอเข้าแล้วนะ
ปล่อยเลย ดู L ให้หน่อย
หลังเอมีอีกตัวหนึ่ง หลังคาเฟ่
ใน A คนหนึ่ง
หลังเอหลังเอหลังเอ
หลัง A สองตัว
หลังเอตายหนึ่ง อีกตัวนึงอีกตัวหนึ่ง โอ้ไม่ตาย เจ็บอยู่เจ็บอยู่สวย
กล้ายิงลูกพี่กูได้ไงวะ
เอ้ย
Mission success. Okay, let's go.
ลุมเหรอ แล้วเป็นไรอะครับ
ลืมเหรอเฮ้ย
มันมีกฎห้ามลุมเหรอ
เออเอาแล้ว
L ไว้ L ไว้
LY ใช่ไหมแป๊บนึงกำลังขึ้นไป
ตายแล้ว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  มันสองเรา
L เหมือนจะขึ้น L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  สวย เอาว่ะ
ทำเป็นเล่นหน่อย
เฮ้ย
Mission success.
เดี๋ยวบอกไม่ไหวไงเดี๋ยวบอกเอาใครหลุด
หูหลุดหูหลุดหูหลุด หลุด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 
ตึงแล้วครับนะเฮ้ยไม่เป็นไรเรามีตัวแบกอยู่
พี่ไง
เฮ้ยไม่ใช่ละดูกูมีได้ไหมน่ะ ยิงไป6แล้วนะ
เรามี 1MoSt อยู่กว่าอะไร
L สอง
มาเดี๋ยวดูให้ดูให้ดูให้
พี่ ผมดันมาฐานมัน ดูวิ่งมาได้ไง
ไป
L หนึ่ง
ตายตายตายเหลืออีกตัวนึง
อืม เราพัดคนไหนอ่ะ
ยาวตัวหนึ่ง
ตาย
ไม่จะกด50เลย
มานี่คือจักรพรรดิปะ
Blue team win.
มาดีกว่าผมเป็นนี่ละ ดัปเปอร์
นี่ด็อกเตอร์เดี๋ยวด้านหลังเอได้
ผมเป็นมิกกี้ครับผมเป็นมิกกี้เล่นสไนครับ
<laughs>
ตอนนี้ 1MoSt ครับยิงไปหลังเอแล้วนะ
โอ้โหแต่ครับผม
ตอนนี้ดัปเปอร์ครบ 1MoSt อยู่
อยู่ในเอ
L เดิน L เดิน
ยิงแล้วครับตอนนี้เกิดการยิงกันแล้วครับ เอาระเบิดยัดแม่งเลย
หน้าเอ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 
อุ้ยอุ้ย
หน้าเอสองหน้าเอสอง
เอ้ยแตกไปดิ
ไม่ตายด้วยนะแต่เจ็บอยู่โอ้
แตกสอง
เจ็บสองตัวเลยเฮ้ยของจริงว่ะเฮ้ย
เชื่อมลงไปแล้วหลังวางหลังรอก่อน
ไม่รู้ผมวางกันแล้วกัน
Bomb has been planted.
หลั งเชื่อมเข้าแล้ว ดูเชื่อมไว้ดู อมไว้
เฮ้ยเฮ้ย
ดูเชื่อมไว้ดูข้างหลังเอไว้เออ
โอเคสวย
อีกตัวอยู่
อยู่ไหนครูด็อปเปอร์เว้ย
หน้าเอหน้าเอหน้าเอ เอ้ย
อุ้ย
เอ้ยเก็บสี่ว่ะ เอ้ยของจริงว่ะ
ผมฟุกครับผมฟุก
เอ้ย
Mission success. All right, let's move out.
เฮ้ยหลังเอดันหลังเอดัน โอ้โห เอ้ยมาแล้วหนึ่งตัว
เฮ้ย
ไปไว้ไปบอมเลย
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยเกินไป เอาเรื่องว่ะ
ตอนนี้ลาฟ้าครับผม ยิง
ของจริงของจริง
ไม่ได้รับปลาผมมิกกี้ครับมิกกี้
มิกกี้ครับ
อันนี้
มิกกี้โหดกว่ามิกกี้
ตอนนี้ไม่ใช่มีแค่
สไนด์อันดับหนึ่งอ่ะ
1MoSt นะครับไม่ใช่มีแค่แฮปปี้นะครับผมมิกกี้เขาก็มาด้วยนะครับผม
ครบตีเลย
อืม อีกคนหนึ่งใครครับ
ในเอในเอในเออสวย
เอ
ทานนาทานนะฮะ
วางเอนะ
Bomb has been planted.
ปืนนะสวยจัง
Mission success. Okay, let's go.
L มั่ง L มั่งเปลี่ยนที่มั่ง
คมกริบอ่ะคมกริบเลย
อ้าว
เปลี่ยนที่เปลี่ยนที่
ลูกพี่ 1MoSt ใช่พี่
กลางกลาง
อุ้ย หลังเอพี่หลังเอ
โอ้ยอยู่ยาวอยู่ยาว ห้องไม้ออกห้องไม้ออก
Headshot.
สวยพี่
โอ้โหเจ็บอยู่เจ็บอยู่
ขึ้นห้องไม้ไปเลย
ที่วางกับห้องไม้
ไม่ในบอมสองตัวเลย
ใช่เหรอ
อืม มันอยู่ในบอมนั่นแหละ หลังกล่องนุ่นเปล่ากล่องสี่อะ
เอ้า
อื้อหือ
ไปตอนไหน
ไม่เป็นไรมิกกี้ครับ
สวยแล้วสวยแล้วสวยแล้ว
Okay, let's go.
อื้อหือ มิกกี้ผิดตำแหน่งอ่ะ
ตัวมันยิงแฮกโดนนะ ลึกลึกตัวหนึ่งลึกตัวหนึ่ง
สวยพี่
ตายสอง
สวย
เข้าเอได้นะ แต่หน้าตัวหนึ่งครับแต่หน้าตัวหนึ่ง
วางเลยวางเลยแต่ยื้อตรงนี้
แต่หน้าเจ็บแต่หน้าเจ็บ
หมูแตก
Bomb has been planted.
มีสองอย่าวัดอย่าวัดมันมี
โอเค
อุ้ย
หนึ่ง
เดี๋ยวตัวได้เนี่ย
นี่พกยิงด้วยมาดิมาดิโผล่หัวมา เอ้า
เฮ้ยเอาโดนได้ไงอ่ะ
ตัว
เฮ้ยเกินไป
โทษทีครับผมเติมโปรเมื่อกี้
<laughs>
Let's go.
หลังเอเจ็บหลังเอเจ็บมาก
ที่อยู่ในเอ
วางไหนเดี๋ยวคุมให้วาง
Bomb has been planted.
มา L ป่าวะ L แน่
Red team win.
สวย